พูดแรงแทนใจหมอทั้งประเทศไม่ไว้หน้าแม้สนิท ขุมทรัพย์หมอริท เรืองฤทธิ์ฝากคำพูดถึงโตโน่หลังรีวิวใช้เงินร้อยล้านหมดเกลี้ยงประสบความสำเร็จสมหวังไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วสำหรับหมอริท เรืองฤทธิ์ สิริพานิชหลังจากที่บินไปเรียนต่อที่สหรัฐอเมริกาในสาขาเฉพาะทางจนจบหลักสูตรพิเศษโดยเฉพาะจนทำให้เจ้าตัวได้สานฝันตัวเองสำเร็จโดยการเปิดคลินิกเป็นของตัวเองซึ่งเป็นศูนย์ความงามและสุขภาพองค์รวมซึ่งไม่กี่วันที่ผ่านมาหมอฤทธิ์ก็ทำเอาเหล่าบรรดาแฟนคลับต่างฮือฮากันไปมากเลยทีเดียวสร้างความฮือฮาอย่างมากเลยทีเดียวหลังจากที่เจ้าตัวได้ออกมาโพสต์คลิปโดยการรีวิวใช้เงินหนึ่งร้อยล้านภายในหนึ่งวันซึ่งแค่เห็นชื่อคลิปก็ทำเอาหลายคนตกใจอย่างแน่นอนว่าหนึ่งวันหนึ่งร้อยล้านจะใช้ซื้ออะไรบ้างเพราะจำนวนเงินก็ไม่ใช่น้อยๆเลยส่วนรายละเอียดการใช้เงินหนึ่งร้อยล้านภายในหนึ่งวันของหมอริท เรืองฤทธิ์นั้นมีรายละเอียดการใช้จ่ายดังนี้เซ็นสัญญาซื้อออฟฟิศสี่ชั้นสามตึกติดกันสามสิบล้านเซ็นสัญญาซื้อบ้านสามชั้นสี่ร้อยสี่สิบตารางเมตรพร้อมลิฟต์ในตัวสามสิบล้านซื้อเครื่องมือแพทย์รุ่นใหม่ล่าสุดสั่งลงทุกสาขาของคลินิกสิบห้าล้านเซ็นสัญญาซื้อเครื่องมือแพทย์รวมห้าเครื่องสำหรับสาขาในอนาคตยี่สิบห้าล้านซึ่งเราจะเห็นว่าการใช้จ่ายส่วนใหญ่เป็นการลงทุนเพื่อธุรกิจต่างๆในอนาคตของหมอฤทธิ์นั่นเองและที่สำคัญคือได้มีการวางแผนการใช้เงินมาเป็นอย่างดีแล้วด้วยงานนี้ทำเอาแฟนคลับเข้ามากดไลค์กันกระหน่ำเลยทีเดียวจากกรณีเพื่อนดาราอย่างนักร้องหนุ่มริท เรืองฤทธิ์ สิริพานิชได้ออกมาเคลื่อนไหวลงบนโซเชียลแสดงความคิดเห็นถึงประเด็นเกี่ยวกับหนุ่มโตโน่ภาคินข้ามโขงเพื่อระดมทุนช่วยเหลือบุคลากรไทยลาวโดยระบุข้อความในทำนองว่าอย่างแรกต้องขอขอบคุณในน้ำใจและความเสียสละของพี่ที่มีต่อบุคลากรทางคนที่พร้อมจะเสียสละเพื่อคนอื่นแบบพี่ไม่ได้หาได้ง่ายเลยนับถือใจจริงๆแต่ต่อให้พี่ว่ายน้ำข้ามโขงเป็นสิบรอบได้เงินบริจาคมากกว่า หนึ่งพัน ล้านหมอพยาบาลเขาก็เหนื่อยเท่าเดิมครับงานนี้ทำโลกออนไลน์มีคอมเมนต์ต่างๆเกิดขึ้นมากมายกับความคิดเห็นของหมอฤทธิ์ในเชิงย้อนแย้งมองว่าไม่ได้มายินดีกับโตโน่จากใจซึ่งหลังจากนั้นก็มีเหล่าแฟนคลับเข้ามาให้กำลังใจหมอฤทธิ์กันเป็นจำนวนมากพร้อมบอกว่าเป็นทีมหมอฤทธิ์โดยระบุข้อความต่างๆ